คำเตือนคลิปนี้นะผมหลงไปลบไฟล์เสียงของวิดีโอไอแซดเอ้ยถ่ายไว้ตั้ง1 ชั่วโมง เดี๋ยวต้องมาพากย์ใหม่นะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นไอพวกที่แบบอ่านเนื้อเรื่องเอาทุกคนก็อ่านกันเอาเองนะโอเคนะคือผมเหนื่อยมากเลยนะก็ไม่อยากอ่านเองนะแล้วมันก็ ทุกคนก็อ่านกันได้ใช่ไหมก็อ่านกันเราเองนะครับแต่ผมจะซูมภาพให้ใหญ่ขึ้นนะถ้ามองไม่เห็น โอเคครับ ไปเริ่มคลิปกันเลย เอาเลยครับพบกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมเซตเตอร์ครับวันนี้นะไปอยู่ในเกม Helltaker นะครับเรามาต่อกันดีกว่านะครับคือเมื่อคลิปที่แล้วนะเราก็เล่นไป สองด่านแล้วใช่ไหมของเครื่องจักรนะ โอเคกูตัดมาเลยนะครับเพราะว่ากูเอามาพากย์ทีหลังเอานะ โอเคนะนี่คือด่าน3นะผมเล่นยากมากเลยนะบอกเลย แบบกว่าจะผ่านเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก10 กว่านาทีนะครับโอเคจึ๊บแบบนี้นะครับบลบแบบนี้นะเอา กูตายอีกแล้วเอาใหม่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 นะครับ โอเคหลบหลบดิเอ้าไม่หลบโอ้ โอเคครับเรามาเริ่มเลยครับตาหลบไปขวาไปซ้ายไปลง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 ตรงนี้รอเส้นมันระเบิดแล้วก็ตรงนี้ก็ขยับไปด้านไหนด้านหนึ่งยังไม่ขยับดีกว่าตัวลืมโอเคแบบนี้พาก โอ้มาพากคลิปที่ตัวเองเคยพากแล้วเนี่ยมันชักบัดซบจริงๆเลยหลบไปหลบมาคือผมกว่าจะฝึกได้ผมเล่นนานมากเลยได้นะเล่นนานสุดๆไปเลยนะตีตีตีปัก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 นะครับแล้วก็ขึ้นไปด้านบน ใจเย็นๆใจเย็นๆเอ้ยอย่าเมโร่อย่าเมโร่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมเล่นอยู่มา10-20 นาทีอ่ะน่าใช่20 นาทีนะ โอเค โอเคแล้วอ่านกันเอาเองนะหรือจะให้ผมแกคิดจริงๆเหรอว่าสามารถปลดโซ่พวกนั้นได้น่ะแกควรจะรู้ความหวังนำไปสู่ความผิดหวังและความผิดหวังสู่ความสิ้นหวัง โซ่ตัวแห่งความสิ้นหวังคือสิ่งที่น่ายินดีที่สุดแล้ว เธอต้องโดนสาปแน่ๆมาลินก้าเธอเพิ่งเจอเพื่อนเนิร์ดและมันก็ไม่รอดแล้ว ดูจากดวงฉันแล้วเขาน่าจะเล่นเนโครโพลิสนะ ฉันน่าจะเก็บเอาไว้คนเดียวแต่แรก เยี่ยม ใช่จงเสียใจกับทุกอย่างที่เธอได้ทำ อันนี้ผมจะตอบว่าชุดโคตรเท่เลยนะ โกหกคำพูดพวกนั้นเนี่ยไม่ช่วยแกจากชะตากรรมหรอกนะ ฉันรู้นั่นแหละทำไมฉันถึงพูดความจริงไง อย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณละมั้ง เอาละกลับไปทรมานต่อด่านสี่ยากชิบหายเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะโชว์ตาแรกให้ทุกคนดูว่ามันละยากระหว่างไหนหลบอาจจะ <laughs> ยากมากเลย1 ชั่วโมงผ่านไปอันนี้ผมไม่ได้หลงรถไฟนะ โอเคผมไม่ต้องพากละ เย่แต่ว่ากูเล่นมาเป็นชั่วโมงเลยเดี๋ยวด่าน4ด่านเดียวมันโคตรยากครับทุกคน ทุกคน เมื่อกี้ผมเล่นผ่านแล้วอ่ะ แต่โปรแกรมกลับเด้งผมเปิดโปรแกรมอัดปุ๊บมันเด้งเลยอ่ะ เหนื่อยนะรู้ไหม ด่าน2ด่าน3ไม่ยากหรอก ผม จับเคสอะไรได้หมดแล้ว8 นาทีผ่านไป เสร็จแล้ว มี เดี๋ยวแป๊บนึงขอพักแป๊บ จัดเมนต์อัยการสูงสุดมีอะไรสงสัยไหมก่อน มีอะไรสงสัยไหมก่อนที่ความเจ็บปวดที่แท้จริงจะเริ่ม โอเคทุกคน อย่างเดียวที่ฉันเสียใจคือไม่ได้เจอเธอเร็วกว่านี้อีก แกเลิกหยอดห่วยๆได้แล้วแกทำให้งานฉันยาก แต่ให้ตายสิตาเธอสวยจริงๆ ฟังนะฉันไม่อยากทำอย่างนี้หรอกแต่ว่าสัญญาถูกปิดผนึกแล้วไม่มีอะไรหยุดนายจากตกนรกได้หรอก แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็สามารถเลื่อนการทรมานของนายไปได้อีก 2-3 ปีถ้านายไปแล้ว ไม่กลับมารบกวนนรกอีก ชะตากรรมของเราเป็นหนึ่งเดียวกันฉันจะฆ่านายและนายจะทรมานแต่ว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นวันนี้ คิดซะว่านายโชคดีและออกไปจากสายตาฉันซะ จุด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  ฉันบอกแกไปได้แล้วไงไปซะโอ้เสียงผมเหี้ยมากเลยผมเหนื่อย ฮะนายอยากจะชวนฉันเข้าฮาเลมอย่าพูดบ้าๆน่ะคนนี้ก็น่าสนใจนะนายต้องอยู่ร่วมหลังคากับร่างจำแลงอมตะแห่งความเจ็บปวดสัญญาเลือดที่ฆ่านายโดยการทรมานฮาเลมทุกคนเชื่อฉันเถอะในฮาเลมฉันมีแย่กว่านี้อีกว้าวเดี๋ยวนายเอาจริงดิ ซิมทักเกอร์มึงดูไอ้นี่เต้นดิ ถึงเราจะทำต่างจากพิธีกรรมตามปกติมาไกลแล้วก็เถอะเราดูสักหน่อยก็ได้ มาแล้วจัดเม้นจัง เช่นนี้การเดินทางของคุณก็มาถึงจุดจบ คุณเอาตัวสาวๆจากนรกได้สำเร็จแล้วหลังจากนั้นคุณก็เป็นที่รู้จักในนาม Helltaker แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่ชีวิตที่ใช้อยู่อย่างสุขสบายแน่นอนมันควรจะสั่นและเต็มไปด้วยความทรมาน แต่ไม่ว่าจะใช้ชีวิตยังไงมันก็เต็มไปด้วยความทรมานอยู่แล้วเพราะงั้นขอให้คุณสนุกกับมันตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ฮะ ลูซิเฟอร์ซีอีโอแห่งนรกแพนเค้กเสร็จอีกชุดแล้วเหรอ แล้วมันก็หึม อารู ขอบคุณที่ช่วยนะ ไม่ต้องถือสาหรอกอย่างน้อยฉันก็ช่วยได้ ต้องบอกเลยนะฉันยังหาวิธีที่นายทำแพนเค้ก บานเท่ากันเป๊ะทุกครั้งไม่ได้เลย และวิธีที่นายทำให้มันหมุนไปในอวกาศต้องมีเวทมนต์มาเกี่ยวแน่ๆ ประสบการณ์ต่างหากเรา เอาแพนเค้กให้ทุกคนด้วยล่ะ แพนเค้กครับ เธอกำลังอ่านตลกโรแมนติกเหรอ You are ready
Reading ไอ้ห่า
romantic comedy อ๋อไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับพวกโรแมนติกนี้มาก่อนมันแปลก ที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นเลยบางทีฉันอาจจะทำมันผิดมาตลอดเวลา อะไรนะอยากจะไปเดทเหรอ ฉันว่าแล้วนายมันโรคจิตวิตถาร เรามันโรคจิตวิทยาจริงๆแพนเค้กครับ เจ๋ง มีอะไรจะถามหน่อย ว่ามาเลยนะเอ้ยแต่ลืมแต่เสียง สาวๆบอกว่านายไม่เคยถอดแว่นกันแดดเลยทำไมล่ะ ก็ฉันอยากจะถามเธอเหมือนกันเนี่ย อ๋อฉันเหรอ เพราะฉันตาบอดนะสิ นั่นเรื่องของฉันจะบอกของนายไหม บางทีอาจจะวันอื่นโธ่ไม่เอาหน้าสาวๆเริ่มพนันกันแล้ว ฉันเสียไอสัตว์กูหลงเสียง ฉันเสีย10 เหรียญนะ ถ้านายไม่ได้มีตาเลเซอร์ ไอสัตว์คนปกติจะมีตาเลเซอร์เอ้ยมันคนปกติว่าพระเอกแล้วเนี่ย แพนเค้กกับกาแฟครับ แพนดาโมนิก้า เฮ้ย กินแพนเค้กดื่มกาแฟ ไม่ใช่ปีศาจผู้เหนื่อยล้าอีกต่อไปแล้ว กาแฟสกัดมากเกินไปอีกแล้วเหรอ โอ้ไม่ จริงๆก็ค่อนข้างดีเลยล่ะ นายกองมันถูกด้วยรอบนี้ ทำ <laughs> เหนื่อยมาก ทำอย่างนี้ต่อไปแล้วนายจะอาจจะรอดวันนี้โดยไม่ต้องมีไอ้นิ้วหักก็ได้ โดยไม่มีนิ้วหักก็ได้ แต่จะทำผิดบ้างก็ได้ โรงพยาบาลท้องถิ่นพิสูจน์แล้วว่าค่อนข้างมีความสามารถพอสมควร ผมอ่านอะไรผมไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้ผมอ่านให้ท่านผู้ชมฟังไปเป็นพลางๆเฉย ครั้งหน้าตอน 5 โมงเย็น 15 นาที Double Represso ใช่ไหมคืออะไรวะ เอสเปรสโซ่เออหรือเปล่า
ตากูเบลอจนเห็นตัว E เป็นตัว
ไม่รู้เอสเปรสโซ่อะไร
R ซะงั้น
นายของนายที่ต้องจำไม่ใช่ฉัน อะไรฉันไม่รู้ แพนเค้กครับ รู้ไหมว่ามันยากแค่ไหนที่จะหาเกม turn-based ใหม่มาเล่นด้วยกันได้เลย ผมแนะนำ One Punch Man Strongest ครับ ไม่ได้โฆษณาหรอก ผมก็ไม่ได้เล่นด้วย พูดไปงั้นแหละ เกือบทุกอย่างที่มนุษยชาติสร้างมาไม่เป็นภาคต่อเรื่องกลางไม่ก็เกมกอล์ฟกากๆผมจะพูดเรื่องนี้ เกมกอล์ฟกากๆในสมองผมมันมีอยู่เกมหนึ่งแต่ไม่พูดดีกว่า ฉันก็อยากเล่นมันอยู่ดี ฉันก็เหมือนกัน เราคงต้องการเหล้าอีกเพียบเลยนะ เราไปไหนก่อนดี ไปนี่ก่อนแล้วกัน แพนเค้ก ลาซาด้านะมันชื่อซันแซดลาด้าอะไรไม่รู้ ลาซาด้าผมเรียกมันลาซาด้า ลาซาด้าปีศาจอีดอก ได้แต่ฉันขอไฟหน่อย ห้ามดูดบุหรี่ในบ้านนะ แล้วไงฉันจะลง นายจะลงโทษฉันเหรอ เอาเลย ฉันเป็นเด็กไม่ดีมากๆเลยแหละ เธอชอบแบบนั้นใช่ไหมอ่ะ ตอนนี้ผมไม่สามารถเดินเสียได้แล้วเหนื่อยมาก ไปไกลๆเลยไป ไปหานางฟ้ากันดีกว่าเลยครับ นางฟ้าตกสวรรค์ แพนเค้กครับ เธออยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้ว 2-3 สัปดาห์น่ะ ดูเหมือนเป็นชาติเลยนะ สิ่งที่ฉันเห็น สิ่งที่ฉันทำ ฉันเขียนรายงานที่น่าตื่นเต้นได้เลยล่ะ แต่คงไม่มีใครเชื่อฉัน มันเหลือเชื่อเกินไป โอ้ และก็งานวิจัยของฉันเป็นแค่เศษเสี้ยวของทั้งหมด อยากจะช่วยฉันวิจัยวันนี้ไหม เธอทำวิจัยมากเกินไป เธอ กินเธอแพนเค้กซะ เออ แพนเค้กครับ เซบิลัส ชิบหายแล้ว ไปกวนเพื่อนบ้านมาอีกแล้วเหรอ ไปทำอะไรมาเนี่ย ทำถึงมีตำรวจอยู่หน้าบ้านทำไมถึงมีตำรวจอยู่บ้านหน้าบ้าน เซบิลัส เอาไม่เอาแพนเค้กอ่ะเอามีตำรวจด้วยเดี๋ยวเอาให้อันนี้แพนเค้กจัดเม้นจังนะครับ มีผู้บุกรุกต้องการจะเข้าบ้านเราให้ฉันพวกมันเลยไหม ให้ฉันจัดการพวกมันเลยไหมโอเคไม่ต้องเลยเดี๋ยวฉันจัดการเองได้สิขอให้สนุกจัดเม้นจังนี่ได้มายากมากเลย กว่าจะได้เอ้ยตำรวจว่ะ ตำรวจนี่ตำรวจเปิดประตู FBI open up boom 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 เปิดประตูจบเกมไม่เปิดประตู แล้วถ้าเกิดไม่เปิดประตูล่ะ เรารู้นะว่านายอยู่ในนั้นเปิดประตูเดี๋ยวนี้โอเคเปิดก็ได้สิ เปิดประตูครับป้าแพนเค้กไหม โอ้ขอบคุณเรายังมีเรื่องที่ต้องถามอยู่ดี และนั่น ก็เห็นเรื่องราวของเป็นเรื่องราวของ Helltaker บรรยายโดยเบลเซบับคนเดิม เป็นเรื่องที่งี่เง่าใช่ไหมล่ะ พูดตามตรงแบบรังเกียจจริงๆจังๆเลย เรื่องห่วยๆเกี่ยวกับเรื่องเหี้ยๆแต่บางทีคุณควรจะสนุกกับมันสักนิดนะ อาจจะขำสักมุกสองมุก แต่ก็ขอบคุณที่ทำให้แมลงวันแก่ๆคนนี้ได้ทำอะไรบ้าง ไม่ขำผมไม่ขำผมเหนื่อย นี่กูเล่นไอ้ด่านสุดท้ายเนี่ยที่คุณจัดเม้นต์นำขึ้นมาเนี่ย ผมเล่น2 ชั่วโมงเลยนะเนี่ย ก็ดีนะครับคุณแมลงวันแก่ๆคุณเล่าเรื่องได้สุดยอดมากเลย จนกว่าจะเจอกันครั้งหน้า The End สร้างโดย อูกาเซตพิสกอเหรอผมไม่รู้จักผมอ่านไม่ออกนะดูเอากันนะครับ Thanks for playing เกมที่ผมเล่นจบเป็นเกมที่2เกมแรกผมเล่นจบเป็น The Coma แต่ไม่ได้ทำลงช่องนะนั่นเล่นคนเดียว ทุกคนครับเราเล่นจบแล้ว ตบมืออีกรอบ เกมที่2ที่ผมเล่นจบโอ้ยเพราะมันเป็นเกมที่ยาวนานมาก คลิปเมื่อกี้นี่กูทำไปตั้งชั่วโมงนึงตัดยาวแน่ๆเลยครับทุกคน โอเคเรามาคุยกันท้ายคลิปเล็กน้อยดีกว่า โอเคนะครับเกมนี้ก็ได้จบไปแล้วนะผมก็จะมาพูดท้ายคลิปเล็กน้อยถ้าทุกคนครับผมชอบตัวละครไหนที่สุดเหรอ ทุกสงสัยใช่ไหมล่ะ ผมชอบลูซิเฟอร์สุดละลูซิเฟอร์ น่ารักมากครับทุกคนผมชอบลูซิเฟอร์สุดละถ้าตัวละครที่ผมเกลียดที่สุดผมเกลียดจัดเมนต์นะมึงสร้างเครื่องจักรปัญญาอ่อนนี้ขึ้นมาทำไมเนี่ยคุณเหนื่อยชิบหายเลย เป็นเกมดีครับ ไปสามารถไปโหลดใน Steam ได้นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Steam เกมนี้ไว้ให้ก็ไปโหลดมาเล่นกันได้แล้วครับจะยิ้มลดความยากของมันนะครับ โอเค เนื้อเรื่องก็ดีพอสมควรผมก็ไม่รู้เนื้อเรื่องก็ล่าเลยไม่มีอะไรมาก เป็นเกมเน้น puzzle สนุกสนุกที่โคตรปวดหัวนะครับโอเคครับครั้งหน้าจะเป็นเกมอะไรนะก็รอดูกันด้วยนะครับโอเคครับถ้าชอบนี้ลืมกดไลค์แชร์ sub ให้ผมด้วยนะบาย